คริสวิลเลอร์ผู้สื่อข่าวเดลิเมลของอังกฤษได้เผยแพร่บทความเปิดเผยถึงสถานการณ์ในทีมระหว่างกลุ่มผู้เล่นกับโอเลกุนนาร์โซชาในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้ความสั่นคลอนในเก้าอี้ของกุนซือชาวนอร์เวย์ ก่อนหน้านี้บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงท่าทีตัดสินใจให้โอกาสโซชาต่อไปหลังความพ่ายแพ้แบบหมดรูปต่อลิเวอร์พูล 5-0 คารังโอลด์แทรฟฟอร์ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา แต่ทว่าการปราชัย 2-0 ในนัดล่าสุดต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกตั้งคำถามจากเหล่าผู้เล่นในทีม วิลเลอร์ระบุว่าโจเอลและอัฟรามเกลเซอร์รวมไปถึงเอเวอร์เวิร์ดต้องการประวิงเวลาไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2022 เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลเพื่อประเมินผลงานของนายใหญ่ชาวนอร์เวย์อีกครั้ง โดยหนึ่งในเหตุผลคือการที่ทีมจะสามารถมองหาตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในช่วงเวลาดังกล่าวได้ พวกเขามองว่าการเดินหน้าทาบทามอันโตนิโอคอนเต้เมื่อ2สัปดาห์ก่อนที่กุนซือชาวอิตาเลียนจะตอบรับข้อเสนอจากท็อตแนมฮอสเปอร์นั้นเป็นช่วงเวลาที่น้อยเกินไปสำหรับการประเมินให้รอบด้านถึงผลกระทบต่างๆ อีกทั้งยังคิดว่าเป็นการแก้ปัญหาในระยะสั้นเท่านั้นรวมไปถึงวิธีการการทำงานแบบเผชิญหน้าของคอนเต้อาจกลายเป็นปัญหากับบอร์ดบริหาร แต่ในอีกทางบรรดาผู้บริหารของทีมก็พร้อมที่จะออกคำสั่งที่เด็ดขาดหากผลงานของทีมตกต่ำไปมากกว่านี้ แม้ว่าพวกเขาจะเอนเอียงไปในทิศทางไว้วางใจโซชาก็ตาม บทความดังกล่าวชี้ว่ากลุ่มผู้เล่นปีศาจแดงเริ่มไม่เชื่อมั่นในฝีมือของกุนซือคนปัจจุบันหนึ่งในนั้นคือบรูโน่ แฟร์นันด์ที่เขารู้สึกว่าไม่ได้รับแนวทางที่ชัดเจนจากโซชารวมไปถึงความกังวลต่อทีมงานสตาฟที่มีขนาดใหญ่เกินความจำเป็น รวมไปถึงทีมงานโค้ชอายุน้อยที่พวกเขารู้สึกว่าไม่มีประสบการณ์มากพอ วิลเลอร์ระบุว่าคริสเตียโน โรนัลโดเป็นนักเตะอีกรายที่แสดงท่าทีผิดหวังต่อมาตรฐานของสโมสรที่ลดลงนับตั้งแต่การเล่นครั้งสุดท้ายให้กับทีมเมื่อ 12 ปีที่แล้ว โซชายังถูกนักเตะในทีมมองว่าใช้ไม้แข็งไม้อ่อนและปฏิบัติต่อนักเตะอย่างไม่เท่าเทียมโดยเฉพาะล่าสุดที่เขาตัดสินใจเลือกแฮร์รี่แม็กไกวร์และลุคชอทั้งที่สองแข้งดังกล่าวไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีนัก และยังมีตัวเลือกอื่นรอโอกาสที่ข้างสนามรวมไปถึงการดรอปดอนนี่ฟันเดอร์เบกเป็นต้น สื่อเมืองผู้ดีเปิดชื่อ 5 นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ควรโดนดรอปเป็นตัวสำรองบ้างหลังทำผลงานไม่ดีในช่วงหลัง โอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างผลงานได้น่าผิดหวังหลังพาปีศาจแดงพ่ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมือง 0-2 คาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ขณะที่ The Express สื่อเมืองผู้ดีวิเคราะห์ว่ามีนักเตะแมนยูไนเต็ด 5 คนที่สมควรจะโดนดรอปมีดังนี้ 1. แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ปะการังกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างผลงานได้น่าผิดหวังในช่วงหลัง และเกมที่พ่ายให้กับแมนซิตี้ก็เล่นพลาดหลายครั้ง และมีความเชื่องช้าในหลายจังหวะ ดูเหมือนว่าสภาพร่างกายของเขาจะไม่สมบูรณ์เต็มร้อย หลังเพิ่งหายเจ็บกลับมาทำให้น่าจะถึงเวลาต้อง drop บ้างแล้ว 2. อารอน วานบิซากา นี่ก็เป็นอีกคนที่เล่นได้แย่ในเกมพ่ายให้กับเรือใบสีฟ้า และโดพอสโคนตำนานของสโมสรจวกยับเลยทีเดียว วานบิซาก้าเสียบอล 12 ครั้ง รวมถึงโดนฟิลโฟเดนและเชลกาเซโลเล่นงานตลอดทั้งเกม ทำให้อาจถึงเวลาที่จะต้องส่งเดียโกดาโลลงเป็นตัวจริงบ้าง 3. สกอตต์ แม็กโทมิเน่ แดนกลางของแมนยูไนเต็ดเป็นรองแมนซิตี้อย่างชัดเจน ส่งผลให้ไม่สามารถครองเกม และโดนเจาะสร้างความอันตรายหลายต่อหลายครั้ง แม็กโทมิเน่ยังขาดความคงเส้นคงวา และเล่นบอลช้าเกินไปในหลายจังหวะ โดยหากโซชาต้องการให้มีตัวรับคนเดียว ก็น่าจะใช้เฟร็ดรายเดียวก็พอ อันดับ 4 ลุค ชอ แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษทำผลงานในฤดูกาลนี้ไม่เหมือนซีซั่นที่แล้ว โดยเฉพาะเกมแพ้กับแมนซิตี้ก็เป็นต้นเหตุให้เสียประตูที่ 2 โซชาควรจะ drop ลุค ชอเป็นตัวสำรองบ้าง และส่งอเล็กซ์ เตเลสลงมายืนแบ็กซ้ายแทน 5. เมสัน กรีนวูด ในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นกรีนวูดโชว์ฟอร์มได้ดี แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะเล่นไม่เข้ากับระบบ 3-5-2 และเล่นไม่ดีหลังได้เป็นตัวจริงในเกมพบกับแมนซิตี้ โซชาควรจะ drop กรีนวูดและส่งมาคาราฟอร์ดกลับมาเป็นตัวจริงแทน ร้านภูเมืองผู้ดีปรับอัตราต่อรองกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อมาแทนที่โอเลกุนนาโซชาที่พาทีมกลับมาทำผลงานวนลูปอีกครั้ง โดยคราวนี้ชูให้กุนซือดังในพรีเมียร์ลีกลุกขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแทน อันโตนิโอ คอนเต้ที่โยกไปคุมสเปอร์เรียบร้อย บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษปรับราคาให้เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์มาเป็นเต็งหนึ่งคนใหม่ที่จะย้ายมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนที่โอเลกุนนาโซชานายใหญ่ชาวนอร์เวย์เรียบร้อยแล้ว กุนซือวัย 48 เพิ่งจะพาทีมสะดุดอีกครั้งหลังเปิดรังพ่ายให้กับแมนซิตี้ 0-2 ชนิดที่สู้ไม่ได้ ทำให้สถานการณ์ของกุนซือชาวนอร์เวย์กลับมาอยู่ในช่วงกดดันอีกครั้งหลังถูกล้านผูยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะโดนปลดเป็นรายต่อไปต่อจากดีนสมิธของแอสตันวิลล่าโดยที่ปีศาจแดงก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกุนซือชื่อดังหลายคนเช่นกัน ล่าสุดสื่อเจ้าดังกล่าวปรับราคากุนซือคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดหากโซชาโดนเด้งออกจากตำแหน่งโดยยกโรเจอร์มาเป็นเต็งหนึ่งในราคา 5-6 หลังจากก่อนหน้านี้เคยมีชื่อของคอนเต้เป็นตัวเต็ง แต่คอนเต้ก็ย้ายมาคุมสเปอร์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา อัตราต่อรองกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับ 1 เบรนแดน โรเจอร์ 4-1 อันดับ 2 มาริซิโอ โปเชติโน่ 11-2 อันดับ 3 เซราดิน ซีดาน 5-1 อันดับ 4 เอริก เทนฮาก 14-1 และอันดับ 5 ราฟ รังนิก 14-1 งานนี้แฟนบอลปีศาจแดงอาจจะต้องอดทนรอกันอีกหน่อย เมื่อเดอะแอตแลนติกสื่อเมืองผู้ดีระบุบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความคิดที่จะปลดโอเลกุน่าโซชาออกจากตำแหน่งในเร็วๆนี้ แม้ว่าทีมจะมีผลงานที่เลวร้ายก็ตาม เอ็ดวูดเวิร์ด CEO ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่มีแผนที่จะปลดโอเลกุน่าโซชากุนซือชาวนอร์เวย์ออกจากตำแหน่งในเร็วๆนี้ แม้ว่าทีมจะทำผลงานได้อย่างเลวร้ายมากก็ตาม ตามการรายงานจาก The Atlantic สื่อดังจากอังกฤษเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ฤดูกาลนี้แมนยูเสริมผู้เล่นได้อย่างน่าสนใจ ทั้งคริสเตียโน โรนัลโด ลาเฟล วาราน และเจดอน ซานโชเข้ามาร่วมทีม แต่ทว่าโซชาก็ยังไม่สามารถพาทีมยกระดับขึ้นไปให้มามีผลงานที่ดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อมาลุ้นแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ จนทำให้ชื่อของเขามักจะถูกยกให้เป็นตัวเต็งลำดับต้นๆที่จะถูกไล่ออกจากตำแหน่งอยู่เสมอ แต่เจ้าตัวก็ยังอยู่รอดมาได้จนถึงตอนนี้ ท่ามกลางกระแสต่อต้านจากแฟนบอลทุกหัวระแหง อย่างไรก็ตาม จากการรายงานล่าสุดมีการเปิดเผย วูดเวิร์ดซึ่งมีอำนาจเบ็ดเสร็จในการเปลี่ยนแปลงเก้าอี้กุนซือนั้น ยังไม่ต้องการที่จะไล่โซชาออกจากตำแหน่ง เพราะไม่ได้วางตัวตายตัวแทนเอาไว้ตั้งแต่แรก และเป็นเรื่องยากที่จะหาใครมาทดแทนในเวลานี้ นั่นจึงหมายความว่าแฟนๆปีศาจแดงอาจจะต้องรอ CEO รายนี้อำลาตำแหน่งจากโรงละครแห่งความฝัน หลังสิ้นสุดปี 2021 ไปก่อน จึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือในปีหน้าแทน มาร์ค โรเรนสันตำนานแข้งลิเวอร์พูลแนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรดึงเดวิดมอยกลับมานั่งเก้าอี้กุนซืออีกครั้ง หลังเจ้าตัวทำผลงานได้น่าประทับใจกับเวสต์แฮม ล่าสุดนำขุนค้อนทุบหงแดง พร้อมกับลุ้นจบอันดับท็อปโฟร์เต็มตัว เดวิดมอยเคยถูกวางให้เป็นทายาทของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเมื่อปี 2013 แต่กลับอยู่ไม่ถึงฤดูกาลก็ต้องกระเด็นตกเก้าอี้ เนื่องจากผลงานไม่เข้าตา แต่ล่าสุดเดวิดมอยกำลังไปได้สวยกับเวสต์แฮม และโรเรนสันก็เชื่อว่าปีศาจแดงที่กำลังฟอร์มดิ่งภายใต้การนำของโอเลกุน่าโซชาควรดึงเดวิดมอยกลับไป ถ้าพวกเขาไม่สามารถหาผู้จัดการคนใหม่ได้จริงๆ คุณว่าใครควรจะเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ ถามว่าเขาจะแก้ปัญหาได้ไหมผมว่าตอนนี้เขาอยู่กับทีมที่เหมาะกับเขาที่สุด จะว่าผมพูดเอาฮาก็ไม่เชิง แต่ที่ผมกำลังจะบอกคือ ถ้าคุณได้เข้ามา เขาน่าจะช่วยแก้ปัญหาได้ จริงๆ เขาแทบไม่ได้มีเวลาทำงานมากนักเลยที่แมนยู เขาไม่เคยได้เวลานั้น เพราะเขาคือตัวเลือกของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เขาเจอปัญหาวีดิตไปอิตาลี เอฟลาด้วย ส่วนริโอ เฟอร์ดินานด์ก็เริ่มโรยรา ดังนั้นเขาเสียกองหลังถึง 3 ราย มีการพูดคุยกันทำนองว่าคุณมาจากเอเวอร์ตันแล้วดันมาบอกพวกเราว่าเราควรเล่นแบบไหนบอกตามตรงผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าตอนนี้พวกเขาจะไปหาผู้จัดการทีมคนอื่นมาจากไหนมองไม่ออกจริงๆ